เรียนเกี่ยวกับการศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์เข้าใจในถึงความคิดของเขานะครับข้อดีเลยเราได้สังเกตตัวเองด้วยว่าตอนนี้เรามีพฤติกรรมยังไงมีความนึกคิดยังไง
งั้นก็ดูบุคลิกของคนเรียนจิตวิทยาได้เลยนะคะว่าพี่เซนนิ่งขนาดไหนเรารับฟังเพื่อนได้นะแต่เราจะชอบโอ้ยเก็บปัญหาของเพื่อนอะมานั่งคิดมาเครียดเป็นปัญหาของเราเองเนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆเรามีจิตใจเมตตาแหละแต่ว่ามันเหมาะกับการเป็นนักจิตวิทยาไหม
อืม อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องเรียนต่อไหน
ดี
อันนี้ทำได้แล้วเพราะว่าลองมาแล้วคลิปแรก
ครับผม
พบกับพี่เตยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็
โซเซเซฮัลโหลครับหรือเรียกสั้นๆว่าเซมนะครับครับผม
เมื่อกี้ปัดคำว่าคิตตี้เอาไว้นะ
คิตตี้ครับ
ลืมเสื้อเราคิตตี้ พี่เซนะคะพี่เซจบจิตวิทยามา
<laughs> ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงคณะจิตวิทยากันดีกว่าเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคุ้นหูอยู่แล้วแหละว่าอุ้ยจิตวิทยาเนี่ยเป็นคณะที่เคยได้ยินมาแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเรียนอะไรแล้วจบไปเนี่ยเป็นหมอจิตวิทยาได้จริงไหมหรือว่าไปต่อยอดยังไงหรือว่าทำงานแนวไหนได้บ้างนะเราก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะคะก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมทุกคนฝากกดไลค์กด
อืม
Subscribe ไว้ด้วยนะ มาเริ่มเลยคำถามแรกจิตวิทยาเรียนอะไรบ้างคะ
ก็จะมีจิตวิทยาการให้การปรึกษานะครับจิตวิทยาคลินิกจิตวิทยาการศึกษาจิตวิทยาองค์กรนะครับการปรึกษานะครับก็จะเรียนเกี่ยวกับการให้การปรึกษาการปรึกษากลุ่มการปรึกษาเดี่ยวนะครับส่วนจิตวิทยาคลินิกนะครับก็จะเรียนเกี่ยวกับการทำแบบทดสอบควบคู่กับจิตแพทย์นะครับจิตวิทยาองค์กรก็พวกที่เป็น HR นะครับการทำงานในองค์กรนะครับแล้วก็จิตวิทยาการศึกษาก็จะเป็นครูแนะแนวนะครับครับผม
ทั้งหมดเนี่ยคือเราเรียนทั้งหมดหรือเราเลือกสายที่เราสนใจ
เราจะเลือกสายที่เราสนใจนะครับในการเรียนนะครับอย่างของผมผมก็จะเลือกแขนงออกไปเป็นจิตวิทยาการปรึกษานะครับเรียนเกี่ยวกับการให้การปรึกษาพฤติกรรมของมนุษย์อะไรอย่างนี้นะครับ
มาลงลึกวิชาดีกว่าอาจจะมองภาพไม่ออกว่าโอเคให้คำปรึกษาก็คือยังไงคือหมายถึงว่าเขามีปัญหามาปรึกษาเราเราเป็นที่ปรึกษาให้เป็นแบบ
อืม
feel พี่อ้อยพี่ชอต feel นั้นแล้วจริงๆแล้วเวลาเรียนล่ะในแง่ของวิชาการเราเข้าใจมนุษย์ถึงขั้นไหนเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อืม ครับผม การให้การปรึกษานะครับก็จะเรียนเกี่ยวกับการให้การปรึกษาเลยนะครับจ๋าเลยจะมีทั้งเดี่ยวนะครับแล้วก็กลุ่มในกลุ่มนะครับก็จะเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีการให้การปรึกษากลุ่มนะครับการเรียนรู้ของมนุษย์อีกอะไรอย่างเงี้ยครับให้การปรึกษายังไงผู้สูญเสียอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
หมายความว่าสมมุติว่าเราเรียนแบบกลุ่มเนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่าการคุยกับคนคนเดียวกับคุยแบบกลุ่มก็ไม่เหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับครับผม
เราจะ handle คนเยอะๆยังไง
อาครับผม
การบอกข่าวดีให้คนเยอะๆฟังการบอกข่าวร้ายให้คนเยอะๆฟังนี่ต้อง
อืม ครับผม
พูดแบบไหนถูกไหม
การให้การปรึกษาเดี่ยวนะครับเราสามารถให้การปรึกษาตัวต่อตัวได้เลยนะครับแต่ส่วนการให้การปรึกษากลุ่มซึ่งผู้มารับการปรึกษาเนี่ยนะครับก็จะมีมากกว่า5คนขึ้นไปนะครับหรือ2คนเราก็จะมีโคนะครับเป็นผู้ช่วยของเราในการจะโคกลุ่มให้เราทำงานให้ได้นะคะ
แล้วพอเดี่ยวมั้งอ่ะเวลาเดี่ยวเนี่ยคือน่าจะต้องลึกซึ้งแล้วก็ละเอียดกว่าการแบบกลุ่มอีกใช่ไหมเพราะว่ากลุ่มมันหลายคนพอเดี่ยวนี่เราต้องแบบเจาะเข้าไปเลย
อืม ครับ ใช่ค่ะถ้าเดี่ยวนะครับเราก็จะคุยกับเขานะครับในเวลาคุยก็ใช้เวลาประมาณ45นาทีคุยในเรื่องให้เขาถ่ายทอดออกมาว่าเขาเป็นอะไรมีความรู้สึกยังไง ตอนนี้เขาอยู่ในปัจจุบันไหมหรือเขายังทบทวนอยู่ในอดีตอะไรอย่างนี้นะครับครับผม
อืม
อ่าฮะ
งั้นมาที่วิชาเรียนดีกว่าเราเรียนวิชาอะไรบ้าง
วิชาที่เราเรียนนะครับการสังเกตพฤติกรรมบุคลิกภาพการให้การปรึกษานะครับแล้วเราก็ยังเรียนถึงสถิติการวิจัยในเชิงจิตวิทยาด้วยนะครับ
อืมถ้าสมมุติว่าคนกลุ่มนี้คิดแบบนี้เขามีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนี้
ครับผม
feel นั้นก็คือสามารถพูดได้ไหมว่าการเรียนจิตวิทยานี่คือการเรียนเกี่ยวกับมนุษย์เลย
อ่าฮะ ใช่ครับเรียนเกี่ยวกับการศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์เข้าใจในถึงความคิดของเขานะครับครับผม
อืม ต้องมีกลุ่มช่วงวัยไหมเซว่าแบบที่เราเรียนเนี่ยจะเป็นวัยทำงานเท่านั้นนะหรือว่าเราจะเข้าใจได้ตั้งแต่เด็กยันแบบโอ้โหชราสุด
เราจะเข้าใจของอันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาพัฒนาการนะครับซึ่งเราจะเข้าใจตั้งแต่เด็กจนถึงวัยชราเลยนะครับมีช่วงวัยเด็กวัยรุ่นแล้วก็วัยผู้ใหญ่รวมถึงวัยชรานะครับครับผม
ๆอืมแสดงว่าไอ้คำว่าเข้าใจนี่เราจะเข้าใจแบบไหนเขาคิดอ่านยังไงเขาตัดสินใจยังไง
อ่า ครับผมในช่วงของวัยเด็กนะครับเราก็จะเรียนรู้ของมีการสื่อสารพัฒนาการด้านการสื่อสารการเรียนรู้นะครับส่วนเป็นวัยรุ่นนะครับเราก็จะมาเจาะลึกในเรื่องของพฤติกรรมและอารมณ์เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างวัยรุ่นไปถึงวัยผู้ใหญ่วัยผู้ใหญ่เราก็จะเรียนเกี่ยวกับให้การปรึกษาเขายังไงในวัยทำงานเขามีพฤติกรรมยังไงแล้วเขามีผลกระทบต่อการทำงานยังไงเขาต้องการมาปรึกษากับเรานะครับส่วนวัยชรานะครับก็จะเป็นวัยที่ช่วงสมองตอนนี้นะครับก็จะมีความจำอาจจะเป็นอัลไซเมอร์เราจะเรียนรู้การอยู่ร่วมกับผู้ป่วยแบบนี้ได้ยังไงนะครับ
อืม อืมงั้นสำหรับเซอันนี้ปรึกษาเลยก็ว่าเซคิดว่าช่วงวัยไหนสำหรับเซนะที่เข้าใจยากสุดและมีความซับซ้อนที่สุด
ครับ ช่วงวัยไหนที่ซับซ้อนมากที่สุดน่าจะเป็นช่วงวัยรุ่นนะครับซึ่งเป็นวัยที่เปลี่ยนผ่านไปเป็นวัยผู้ใหญ่นะครับช่วงนี้นะครับจะมีทั้งอารมณ์พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะครับแล้วก็การศึกษาเพศตรงข้ามเราจะเหมือนเป็นการค้นหาตัวเองนะครับ
อืม อืม โอเคพอประมาณแล้วสำหรับเนื้อหาการเรียนเนาะมาที่การทำวิจัยดีกว่าจิตวิทยาบังคับทำวิจัยไหม
ครับ จิตวิทยานะครับก็จะบังคับทำวิจัยด้วยนะครับในวิจัยนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจหรือศึกษาตรงไหนนะครับหรือไปผนวกกับใครยังไงนะคะสามารถที่จะทำด้านของสมองก็ได้ด้านของพฤติกรรมของมนุษย์ก็ได้จิตวิทยาในโรงเรียนก็ได้หรือว่าทำเกี่ยวกับในองค์กรก็ได้นะครับวิจัยก็จะมีแบ่งเป็นวิจัยการสำรวจแล้วก็เชิงพรรณนานะครับของเซก็จะเป็นทำด้านเกี่ยวกับการสำรวจนะครับเราก็จะสร้างแบบทดสอบมาแบบนึงนะคะเพื่อไปทดสอบกับกลุ่มนี้ว่าจะได้ผลมายังไงแล้วเราจะไปสรุปผลยังไงกับงานวิจัยของเราเจก็จะสร้างแบบทดสอบหน้าที่บริหารจัดการของสมองเป็นปัจจัยว่ามีความสัมพันธ์กับปัจจัยของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับด้านของหน้าที่บริหารจัดการของสมองหรือ
อ่า
executive function นะครับมีผลมีอิทธิพลไหมกับปัจจัยตรงนี้อย่างเช่นปัจจัยทางด้านสังคมปัจจัยทางด้านการตระหนักรู้ในตนเองนะครับแล้วก็การรับรู้ความสามารถของตนเองนะครับตอนนั้นที่เซทำนะคะครับผม
อื มแล้วตอนนั้นผลวิจัยออกมาเป็นยังไงบ้าง
ผลวิจัยออกมาเป็นคือทั้งความสัมพันธ์อันนี้ครับมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะครับเพราะว่าสมองของเราสมองส่วนหน้าเนี่ยนะครับจะไปเกี่ยวกับเรื่องการคิดพฤติกรรมและก็อารมณ์นะคะครับผมก็เลยมีความสัมพันธ์กันอย่างมีนัยสำคัญนะคะครับผม
อืมแล้วงานวิจัยเชิงพรรณนาคืออะไร
งานวิจัยเชิงพรรณนานะครับก็เป็นการสำรวจก็คือเราจะ ได้แบบสอบถามเราจะไปคุยกับเขานะคะตรงนี้
อ๋อแบบไปเจอคนเลยถูกไหม
ใช่ครับตรงนี้จะไปเจอคนไปนั่งคุย
อ๋อ
กับคนกลุ่มนี้นะครับอย่างเช่นผู้ป่วยภาวะซึมเศร้าเราทำแบบทดสอบแล้วแต่เราอยากรู้ว่าพฤติกรรมของเขาเป็นยังไง
อ่า
ทำงานยังไง ว่าซึมเศร้าเนี้ยเขามีปัจจัยอะไรร่วมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไปเจาะลึกกับการถามซักถามแล้วก็จะเอามาสรุปผลนะครับ
อ่างั้นก็แสดงว่าเด่นคนละแบบเนาะแบบแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยกับการส่งแบบสอบถามเยอะหน่อยเพราะว่าเราต้องการความเห็นที่กว้างที่สุดเนาะสถิติเอามาร่วมด้วยส่วนแบบที่สองเลยก็คือ
ครับผม ครับ ดู
field ลงพื้นที่จริง
ครับ
ทำแบบสอบถามแล้วก็คือลงไปคุยจริงๆคุยกับกลุ่มตัวอย่าง
ครับผมใช่กลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มเป้าหมายของเราโดยตรงเลยว่าเอ้ยมันเป็นยังไง
ใช่ครับ
แล้วกลุ่มเป้าหมายของเรามีแบบไหนบ้างอ่ะเป็นซึมเศร้าแล้วก็เป็นแบบไหนอีก
อา ก็จะมีรุนแรงก็มีนะครับนักโทษในเรือนจำนะครับแล้วเราก็จะมองความคิดเห็นเกี่ยวกับผู้คุมนะคะว่าเขามีความคิดเห็นกับนักโทษกลุ่มนี้ยังไงแล้วนักโทษกลุ่มเนี้ยมีความคิดยังไงทำไมถึงมีความรุนแรงตรงนี้นะครับ
อ่า อืมแสดงว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันมีสาเหตุของมันถูกไหม
ครับผมใช่ครับ
อ๋องั้นมาถึงตรงนี้แล้วขอข้อดีข้อเสียของคณะจิตวิทยาดีกว่าว่าแบบมันดูจะเป็นสิ่งที่ดูเข้าใจคนนะแต่มันจะต้องมีข้อดีอะไรที่เซนรู้สึกว่าได้มาจากการเรียนคณะนี้
อา ครับผมในการเรียนสาขาจิตวิทยานะครับข้อดีเลยเราได้สังเกตตัวเองด้วยว่าตอนเนี้ยเรามีพฤติกรรมยังไงมีความนึกคิดยังไงเราจะจัดการกับอารมณ์ของตนเองได้ยังไงด้วยนะครับข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือเราเรียนเนี่ยเราไปช่วยคนอื่นได้ไหมซึ่งการให้การปรึกษาเราสามารถช่วยให้เขารู้สึกผ่อนคลายเวลารับการปรึกษานะคะเหมือนได้ช่วยเขาเหมือนได้ปลดปล่อยเขาว่าเขามีความทุกข์นะแล้วเขาอยากหาใครสักคนที่ไว้ใจได้คุยได้แล้วก็คอยรับฟังเขานะครับ
อืม เพราะจริงๆแล้วสำคัญมากเลยเนาะไม่ใช่ว่าใครจะฟังก็ได้หรือใครจะแนะนำก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผม
แต่ควรจะเป็นคนที่รับฟังด้วยความเข้าใจจากการเรียนมันสั่งสิ่งนี้มาจริงๆอืม
อือฮึ ครับผมใช่ครับครับ
แล้วมาข้อเสียมีไหม
ข้อเสียนะครับคือแทบจะไม่มีเลยนะครับครับผม
อ
อะฮะเพราะว่าการเรียนจิตวิทยาคือการเข้าใจของมนุษย์เลย
ื ม มันส่งไปถึงการทำงานไหมว่าหางานยังไงอะนึกภาพไม่ออกเลยว่าแบบด้วยความที่อาจมาทำความเข้าใจก่อนว่าการเรียนจิตวิทยาเนี่ยไม่ใช่หมอจิตวิทยาใช่ไหม
อืม ใช่ครับไม่ใช่
แต่เราสามารถให้คำแนะนำในฐานะของเป็นนักจิตบำบัดได้
ครับผม
อ่าทีนี้ทำงานได้ที่ไหนบ้าง
การทำงานของนักจิตวิทยานะครับก็เป็นจิตวิทยาในโรงพยาบาลได้นะครับแล้วก็ในหน่วยงานของเอกชนการทำงาน
อืม
HR ได้นะครับครับผมแล้วก็ในส่วนของกรมราชทัณฑ์นะครับเราก็จะไปอยู่ในนั้นกับนักโทษที่ต้องการได้รับการปรึกษานะครับครับผม
อืม ถ้าจะพูดในแง่เนี้ยนักจิตวิทยาเนี่ยในความรู้สึกเขานะเขารู้สึกว่าทำงานได้เยอะมากเลยนะเพราะว่าที่ไหนมีผู้คนที่ไหนที่มีการที่ต้องจัดการกับคนอะ
ครับ อา ครับผม
<laughs> ต้องจัดการกับคนหรือต้องจัดการกับคนเยอะๆเนี่ยนักจิตวิทยาทำงานได้หมดเลยถูกไหม
อา ได้หมดเลยครับไม่ว่าจะไปอยู่ใน
เออ
ภาครัฐภาคเอกชนในโรงเรียนในโรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่าเขาก็จะรู้วิธีพูดรู้วิธีการประนีประนอม
ประนอมค่ะ
งั้นมาสุดท้ายและคลิปนี้เราสั้นกระชับฉับไว
ครับ
มีคำแนะนำไหมน้องๆที่อยากเข้าคณะนี้หรือกำลังเรียนอยู่ทักษะนี้ควรเสริมหรือควรจะแบบมีความเข้าใจด้านนี้เพิ่มเติมจะทำให้การเรียนหรือการจบมาทำงานเนี่ยมันง่ายขึ้น
อืม อืม ถ้าน้องๆอยากเข้าคณะนี้นะครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจในตัวเองก่อนเลยนะครับว่าเราสามารถช่วยคนอื่นได้ไหมเราเข้าใจคนอื่นได้ไหมเพื่อนต้องการปรึกษาเราสามารถให้การปรึกษาของเพื่อนๆได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วสองเราต้องศึกษาทฤษฎีด้วยครับมีทฤษฎีอะไรบ้างที่เราต้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับผม
เรารับฟังเพื่อนได้นะแต่เราจะชอบโอ้ยเก็บปัญหาของเพื่อนอะมานั่งคิดมาเครียดเป็นปัญหาของเราเองเนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเรามีจิตใจเมตตาแหละแต่ว่ามันเหมาะกับการเป็นนักจิตวิทยาไหม
อืม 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 ตรงนี้นะครับคือถ้าเรารับมาเราต้องมีการระบายออกไปเรารับมาได้นะฮะเราอาจจะรับมาแต่เราจะไม่มีอารมณ์ร่วมนะครับก็คือถ้าเพื่อนร้องไห้มาเราจัดการกับอารมณ์ของเราเราจะไม่แบบว่าร้องไห้ฟูมฟายไปกับเพื่อนหรือว่าเพื่อนรู้สึก
โกรธเกรี้ยวเลยสุดๆ
โกรธ รุนแรงมาเลยเราต้องควบคุมอารมณ์ตรงนี้ฮะแล้วเราก็ต้องควบคุมอารมณ์ของเพื่อนเราด้วยนะครับว่าจะต้องทำยังไงให้เขาผ่อนคลายทำยังไงให้เขารู้สึกว่าหายโกรธไหมจากการนับ1 2 3เพื่อปล่อยวางก่อนนะคะ
งั้นก็ดูบุคลิกของคนเรียนจิตวิทยาได้เลยนะคะว่าพี่เซนนิ่งขนาดไหน <laughs> นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวมากๆประมาณนี้เนาะใครที่อยากเรียนคณะจิตวิทยานะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยพี่เซไม่ได้เรียนในป.ตรีแต่เป็นการเรียนต่อยอดในป.โทเนาะแต่ว่าเนื้อหาก็ไม่ได้ต่างกันมากคือคล้ายๆกันพอเข้าใจภาพเหมือนกันนะคะใครมีคำถามเพิ่มเติมก็
ครับ ประมาณนี้ ครับผมใช่ อืม
DM direct message ไปถามพี่เซได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมทุกคนกดไลค์
อืม
กดแชร์ไปให้เพื่อนที่อยากเข้าจิตวิทยาแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะคะอยากเห็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะเจอกันใหม่บ๊ายบาย
ค่ะ